ทุกคนคิดถึงเกมนี้กันหรือเปล่าครับผม Lost But Found กลับมาแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่โดยการเล่นโหมดที่ยากที่สุดในเกม โหมด Mayhem อ่า เมื่อก่อนนั้นเราเล่นโหมด normal ไปนะครับ เมื่อสิ้นปีนะฮะ ต้นปีแบบนี้มาจัดโหมดยากกันเลยละสิ ลุยกันเลยละกัน มาเหมือนเริ่มเล่นใหม่ แต่เป็นโหมดที่ยากขึ้น โอ้โห มาเจอนี้เลยเหรอ rare item ผมจะเปิดแล้วได้ปะเปิดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เปิดระเบิดว่ะเฮ้ยเสี่ยงไงโอ้โหมันไวจริงๆจริงๆไวไวอย่างไวอ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นแล้วเราจะปลดระเบิดยังไงวะโอ้โห give me something เอาระเบิดไปปะเอาปะเอาปะดิเดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวนะกดยังไงเขียวแดง เอาระเบิดตุ้มเออ game over อันนี้ระเบิดเพราะว่าเราต้องตัดสายสี แดงปะเมื่อกี้ผมตัดสายสีอะไรวะไม่รู้นะฮะ <laughs> คุณมาวันแรกก็วุ่นๆนิดนึงนะฮะหมดยากหมดยากอ่ามาแล้วครับพัดมาแล้วครับ เออเดี๋ยวโปสการ์ดเดี๋ยววางเรียงเรียงเรามีประสบการณ์อยู่ครับแต่ประสบการณ์มันถูก reset ไปหมดแล้วในโหมดยากนี้ Pocket Watch อ่าแล้วก็แว่นขยายแล้วก็โหลเฮ้ย give me money อุ้ยจุ๊บอุ้ยสี่เหรียญเดี๋ยวนะความว่องไวโอ้โหไม่ได้เล่นนานแล้วแบบว่าต้องมาจับจุดกันใหม่เหรอเนี่ยแมดดิชมาแล้วจ้ะคุณพี่ thank you Bangkok มามาประสบการณ์ที่เราสั่งสมกันมา ห้า อี พี นั้นเฮ้ยเอ้ยสี่เหรียญขนาดไวแล้วนะเนี่ยขนาดไวแล้วนะมันยังจะเอาไปได้อะไอ้ชั่วเฮ้ยอืมทันทันทันเฮ้ยไอ้โจรเร็วคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอเองตั้ง อี พี หลังๆก็ไม่ค่อยได้เจอนะไอ้โจรชั่ว <laughs> เออเรามากลับมาเจอโจรแล้ววะฮะกลับมาเจอโจรแล้ววะฮะ Wedding Ring อาพิเกิลจ้าอันนี้ครับคุณพี่ขอบคุณ thank you คำสมิดา เออมาครับมา Trading Slam อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว baby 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 เอ้ยมาสามสิบบาทขอบคุณนะครับผมเร่เข้ามาครับเร่เข้ามา Silver Counter Service มาให้บริการแล้วนะจ๊ะโอ้มันเอาไปห้าเหรียญว่ะกลับมาบริการแล้วทั่วประเทศไทยในวันนี้นะฮะสำหรับ BeaMZilver Counter Service บริการ Dictionary เอาไปเลยจ้าโอเคครับผมโอเคครับผมเฮ้ยสติกเกอร์ใหม่ปะเนี่ยสติกเกอร์ใหม่หรือเปล่าเฮ้ยเราได้อย่างวะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงอ่ะเฮ้ยโอ้โห มาเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเริ่มมาไฟเริ่มติดไฟเริ่มติดเดี๋ยวนะพี่ลายเซ็นแป๊บนึงไม่ให้ของเว้ยเฮ้ยไม่ให้ของเว้ยขอเซ็นแป๊บนึงนะเซ็นแป๊บนึงครับเซ็นตรงปะตรงโอเคตรงเป๋เลยอ่ะ Vintage Polaroid map เอาไปเลยครับ map โอ้โห ultra card trading มาแล้วเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาวันนี้กลับมาเปิดร้านแล้วนะครับไอ้โจรชั่วเอ้ยไม่ทันหรอกนะจ๊ะ ประสบการณ์ที่เราสั่งสมกันมาน่ะสามล้านสามสี่ห้าร้อยล้านปีอะไรวะ เออไปเรื่อยมาเฮ้ยโอ้โหได้ร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยอันใหม่ปะอันเนี้ยเดี๋ยวมันไม่มีที่ไว้หรอพี่เอ้าเฮ้ยไอ้โจรชั่วอืมทันปะทันเฮ้ยเดี๋ยวขอดึงก่อนครับเฮ้ย เฮ้ยสติกเกอร์สติกเกอร์สติกเกอร์ใหม่เราได้ยังวะเฮ้ยเหมือนจะยังไม่มีป่ะเดี๋ยวต้องเช็คนะครับแป๊บนึงนะพี่อัลต้าเหรอจ้าเอาไปเลยจ้า เฮ้ยก็ไม่เห็นยากสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ยโหมด Mayhem หมอโหมดยากจริงๆก็เปล่าเนี่ย Bangkok อะไรวะ Bangkok เอ้ยเฮ้ย Bangkok Bangkok โหมดยากจริง ๆ หรือเปล่าท่านผู้ชม มันไม่คณามือของผมเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะโปสการ์ดเฮ้ยแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งนี้มันเพิ่งแค่ day one นี่ว่าจำได้ไหมในวันนาทีรักของเรานั้นหอมหวานเฮ้ย top secret เหรอพี่โอเคมันเพิ่ง day one อะ feeling like day one นะโอ้โหมันเพิ่ง day one เองจ้ะอุ้ยเดี๋ยวดึงไม่ไม่ถูก อาจจะดึงไม่ค่อยถูก ดึงไม่ค่อยออก เดี๋ยวนะสติกเกอร์โดนัทโอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะ day one เนี่ย feeling like day one เนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โห เต็มหรือยังเนี่ย เดี๋ยวนะผมเช็คไอ้ travel เมื่อกี้เราได้อะไรมา ได้อันใหม่หรืออันเก่าไม่รู้นะครับ เหมือนว่าสติกเกอร์มันยังอยู่ทุกคน เฮ้ย travel sticker เหลืออันเดียว มันคือการ new game แล้วเราก็สะสมสติกเกอร์จากโหมด normal ที่เราเพิ่งเล่นจบกันไปอ่ะ ได้นะครับ เฮ้ยแจ๋วดิอย่างเงี้ย แล้วก็สะสมกันต่อได้ แต่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเรียงโต๊ะก่อนนะจ๊ะ เรียงเพราะว่าไม่ชินเลยโต๊ะกลับมาเป็นโต๊ะจิ๋วเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยน้องเหมียวเดี๋ยวหาเจ้าของคืนให้นะจ๊ะ เฮ้ย feeling like day one เลยอะใช่ไหมทุกคนรู้สึกถึง feel แบบ อี พี แรกที่เราเล่นกันเลยปะเออ feel นั้นมันกลับมาไหม feeling like อี พี หนึ่งอะ <laughs> เออโหมด normal ของเรา หวังว่าเพื่อนจะชอบเกมนี้กันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนไปค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน อ่าไวโอลินอยู่ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคจำได้เนาะกระเป๋าย่าอยู่นี่โอเคครับ โต๊ะยังเล็กอยู่เรายังพอมองเห็น กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเมืองเมืองนี้คิดถึงจังเลยอ่ะคิดถึงตลาดมืด โอ้โห ต้องมาอัพกันใหม่ โอเคจ้ะ ผมว่าเราเก็บเงินไว้ก่อนนะฮะ แต่ผมอยาก เนี่ย ต้องรีบซื้อไอ้ที่กันโจรเนี่ย เนี่ย กันโจรหรือกันจร กันโจรนะครับ ส่วนโต๊ะเดี๋ยวยัง เราจะทิปหรือกันโจรกันดีวะแต่กันโจรก็ดีมัน ไอเนี่ยนะ โอเค ลุยกันต่อจ้ะ กับ day two โอ้โห แต่โต๊ะผมว่ามันก็จำเป็นมากนะ โต๊ะให้มันใหญ่ขึ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวของมันจะเริ่มเยอะนะฮะ มาครับ day two ครับผม water water อยู่ไหนจ้าอยู่นี่จ้ะ นี่ไงของมันเริ่มมาไวเฮ้ยเหมือนมาไวจริงด้วยว่ะมันเริ่มยากแล้วมัน day สอง day two เฮ้ย fairy tale fairy tale อยู่นี่จ้า โอเคครับ thank you thank you โอ้โห มันมาเรื่อยๆจริงๆว่ะมันมาไวผมรู้สึกแล้ว ผมรู้สึกถึงความแตกต่างแล้ว มันมาไวขึ้น มันมาไวขึ้น แว่นขยาย แว่นขยาย มันมาไวขึ้นเว้ย อิสตันบูลเฮ้ยจริงด้วยเออไวจริงๆไวไวมุมไบมุมไบสีเขียวปะมุมไบสีอะไร มุมไบสี เอ้าไม่ทัน โอ้โห มันเริ่มมาแล้ว มันมาแล้ว ผมว่าต้องอัพโต๊ะก่อนว่ะ อัพโต๊ะ เอ้ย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 เอาไปยี่สิบแปดเลยเหรอพี่ โอ้โห จริง ๆ ด้วย จริง ๆ ด้วย จริง ๆ ด้วย มันเยอะ มันเยอะ โอ้โห เริ่มยากแล้ว ขอโทษนะพี่ ที่ผม ที่ผมมองพี่ผิดไป souvenir souvenir เฮ้ย มันมา โอ้โหผมว่าต้องอัพโต๊ะ ต้องอัพโต๊ะแหละ ต้องอัพโต๊ะ โต๊ะเลย โต๊ะเลย โต๊ะจีน ต้องเป็นโต๊ะจีนอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่มีที่ไว้ ไม่มีที่ไว้ เดี๋ยวพี่พับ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 โอเคโอเคโอเคโอ้ไม่มีที่ไว้ เฮ้ย อย่าหมุนติ้ว อย่าหมุนติ้ว โอ้โห เต็มโต๊ะจริงๆด้วย เต็มโต๊ะ โอ้โหยิ่งหมดยาก เฮ้ยขอโทษนะครับพี่ที่ผมเออเออที่ผมบอกไปว่าไม่ครามือผมแต่มันเต็มโต๊ะแล้วทุกคนตอนนี้เดี๋ยวนี้เฮ้ยโจรชั่วโจรชั่วเป็นสามสิบเอ็ดเหรียญนะมั้งนะนึงนึงโอ้โห ผมว่าโต๊ะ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 ต้องมาโต๊ะต้องมา อืมไอ้โจรนี่โอ้โหแมปแมปอยู่ไหนวะเริ่มโหจริงๆเลยถึงความแตกต่างขอโทษนะครับพี่ที่ผมมองพี่ผิดไปมันเต็มโต๊ะจริงๆด้วยมารีบเอาของนะพี่รีบเอาของกันเดี๋ยวนะ gemstone เต็มโต๊ะเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะเลยเต็มโต๊ะเลย ขอโทษนะเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนอ่าน้องแมวเจ้าของมารับแล้วเด้อ มันเบียดกันแล้วมันเบียดกันแล้วทุกคนมันดิ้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 นกันแล้ว อารมณ์รมรมเพิ่งมาเมื่อกี้เลยจ้าเฮ้ยอย่าดิ้นนะพี่อย่าดิ้นดิ้นดิโอ้โอ้โอ้ยเบียดเบียดโอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยหยุดก่อนได้ไหม วายวายอยู่นี่หยุดก่อนนะพี่สายพานสายพานหยุดก่อนเฮ้ยมามามากันต่อเอาดิเอาดิยายอยู่ไหนมานี่อืม headphone figure ฮาวายเดี๋ยวค่อยถูแล้วกันเต็มโต๊ะไปหมดแล้วนะ เอฟ สิบ อยู่ไหนวะ เอฟ สิบ เอฟ สิบ เอฟ สิบ เออ เอฟ สิบ อยู่นี่อุ้ยจะทัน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 โอ้โหเดี๋ยวนะมันว้าหมุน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 ผมจะเก็บเงินผมเก็บเงินเดี๋ยวเงินค่อยเก็บไว้ได้บ้างวินเทจวินเทจอยู่นี่จ้ะวินเทจโอ้โหมันเบียดกันเออโต๊ะอุ้ยไม่ทันนี่ขอโทษนะไม่เป็นไรเสียห้าเหรียญเดี๋ยวลมลมอยู่นี่ลมอยู่นี่อ่าแบบนึงนะนะบีบีบีโอเคโอเคโอเคพี่อ่า souvenir souvenir เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมันหมุนกันอยู่มันหมุนกันอยู่โอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ยแป๊บนึงเอาเอาน้ำไปให้ให้น้ำกินนะให้น้ำกินโอ้เออเอาเคี้ยวของเคี้ยวของเดี๋ยวผมเซ็นให้แป๊บนึงนะพี่เซ็นให้ก่อนเซ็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 นโอเคฮาวายเชิ้ตฮาวายเชิ้ตอยู่ไหนวะฮาวายเชิ้ตอยู่นี่พี่ผมยังไม่ได้ถูพี่ไม่ทันนะขอขอโทษนะขอโทษนะพี่มันไม่ทันจริงว่ะไม่ทันไม่ทัน อันนี้พี่ผมปลดล็อกไม่เป็นว่ะปลดล็อกยังไม่ได้เลยอ่ะ ผมขอโทษที่ผมมองพี่ผิดไป เดี๋ยวนะเอาไม่ได้อยู่ไหนวะอยู่นี่ Day two ก็เล่นซะแล้วเมื่อกี้ Day one ยังแบบ feeling like day one อะ โหจะเลี้ยงยังไงวะเนี่ยทุกคน เหนื่อย ขอโทษนะ โหมดยากมันมันเอาจริงว่ะเดี๋ยวผมจะ ยังไงดีเนี่ยอ่าตรงนี้ อ่าโหกระเป๋าเนี่ยไม่มีใครมาเอาสักทีเนี่ยมันใหญ่มากเลยเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วผมขอเคลียร์ของขาย นะฮะ อ่าโน้ตบุ๊กน่าจะสองร้อยยี่สิบป่ะผมขอขายของ แล้วก็ของจิ๋วผมขอเคลียร์ เคลียร์โต๊ะก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเราจะ อัพโต๊ะได้เลยไหม ต้องอัพว่าจิวเวลรี่ขายเดี๋ยวขายของจิ๋วก็แล้วกันครับ ขายของจิ๋วไป ขายเยอะๆขายแบบเอาไว้หย่อนที่ตะกร้าอ่ะกุญแจ ได้ปะได้อีกปะ ได้อีกไหม โอเคอ่ะเครื่องเกมเครื่องเกมวางได้ปะ ไม่ได้หรอเต็มหรอโทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์วางได้นะครับ โอเค อุ้ย มันเล่นเราซะแล้วเดี๋ยวดูเขาโต๊ะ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 สองพันสี่ เออ โอ้ my god ของเต็มมาดิ ของจิ๋วผมขายก่อนแล้วกันครับได้ไม่เยอะหรอก เฮ้ย โทรศัพท์ร้อยเจ็ดสิบป่ะ ขายร้อยหกเก้าแล้วกันครับเอามาเคลียร์ของอะต้องเคลียร์ต้องขายว่ะเนาะ เออแล็ปท็อปน่าจะสองร้อยสิบแปดได้เนาะสองร้อยยี่สิบเราขายสองร้อยสิบแปด โอเค โอ้ย เข้าไม่ได้แล้ว อัพอะไรดีไหมเออสองพันหนึ่งอันนี้อ่ะ อ่ายังแล้วกันอยากได้โต๊ะด่วนๆวันที่สามไม่อยากไปทำงานเลยอ่ะทุกคน คือโต๊ะมันเต็มแล้วแบบโหยากจริงขอเลยขอเลยมันยากจริงไอ้ชั่วเอ้ยแล้วก็ชั่วเด็กไทย เรียงไปก็เท่านั้น แล้วนะของสมุดเด็กสมุดเด็กใจเย็นครับใจเย็นตั้งสติก่อนนะตั้งสติตั้งสติก่อนสตาร์ท โอเคค่อยๆครับไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับค่อยๆไปตั้งสติ สติมา ปัญญาตะเลิด แน่นอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ Big Wallet Big Wallet อันนี้ปะอันนี้ปะลอนดอนลอนดอนพี่ลอนดอนอยู่นะว่าไม่ทันพี่ขอโทษป่ะ นี่ Lord Angry มันมาแล้วว่าเดี๋ยวนะปากกาหนึ่งนะพี่ โอ้ย Bluetooth speaker อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับพี่เดี๋ยวขอดึงก่อนนะครับเพื่อมีเจ้าของมาเอานะครับ ไอ ดี card เหรอครับแป๊บนึงครับพี่อ่าบัตรประชาชนบัตรประชาชนอันนี้ เอ็ม พี สาม อยู่ใกล้ๆเฮ้ยทำไมวางไม่ได้ไม่มีที่วางเหรอ backpack แป๊บนึงครับจ้าแป๊บนึงครับจ้าแป๊บนึงครับจ้าเอาอันนี้ไปให้แล้วกันนะโอ้ยทำไมมันมัน เอ้าของมันดิ้นหมดเลยอ่ะ เฮ้ยโจรสักกะชั่วเอ้ย เออสลามอยู่ไหนวะสลามอยู่นี่นะครับ ตั้งสติตั้งสติครับทุกคนไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ้าโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปผมยังไม่ได้ดึงสติกเกอร์เลยอะไม่ทันแล้วแต่เขาเราต้องให้เขาอะลิปสติกอยู่ไหนวะลิปสติกเหมือนยังไม่มามั้งครับพี่ อ๋อสร้อยคออยู่ไหนวะสร้อยคออยู่นี่ครับ Big Wallet โอเค gift box อ่า โอ้มันกระจายหมดแล้วตอนนี้ เอา gaming laptop ครับผม sunscreen อยู่นี่จ้า โอเคปากกามาอีกแท่งหนึ่งครับ power bank นะฮะ smart watch นะครับผมโอเคอาลูกฟุตบอลอันนี้ครับพี่ thank you เดี๋ยวนะพัดมายังครับพัดโอเค thank you thank you โอ้ยไอโจรสักกะชั่วเอ้ยมันเอาเงินเราไปอีกแล้ว ผมว่ามันต้องดึงมาเผื่อแบบลูกค้าเขามาเอาแล้วเราแบบพลาดไปเมื่อกี้นะคือพลาดดึงสติกเกอร์ไปเลยเว้ย gift box นะครับผมโอ้โหอันใหญ่เมื่อกี้มันไม่มีที่ผมจะ up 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 โต๊ะอะ ผมจะ up โต๊ะจริงๆว่ะทุกคนแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ sunglasses sunglasses ไอโจรชั่วเอ้ยไม่ทันลูกค้าเอ้ยมันกดอะไรมั่วหมดเลย เออเทรดพลลอยเฮ้ยไม่ทันเออไม่ทันเออเดี๋ยวนะเออเออเจลล้างมือเจลล้างมือเจลล้างมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอชั่วเดี๋ยวนะเป็นสเปรย์หายสเปรย์หาย จบสิ้นกันแล้ว จบสิ้นกันแล้วหมดยาก ไอโจรชั่ว ไอโจรชั่ว เออสามสิบวิเท่านั้นทุกคนสามสิบวิเท่านั้นสามสิบวิเท่านั้น อาซันสกัสอยู่นี่จ้าอยู่นี่ครับอ๋อเดี๋ยวนะซิมเล็กซ์ where โอเคโอเค thank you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  อ่าไปเลยพี่ไปเลยโหมันมันโคตรเกะกะแล้วเมื่อกี้ผมหยิบไม่ทันหรอไม่ใช่ไม่ใช่ดิของในโต๊ะเรามันเลื่อนจนไปไอ้นี่หรอไปเข้าสายพานอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวนะโทษยังไงวะแล้วมันก็ถือว่าเราอ่ะหยิบของไม่ทันอย่างนั้นหรอโอ้โห แย่นะพี่ เดี๋ยวนะฮ่องกงฮ่องกงอันนี้มันโตเกียวเดี๋ยวนะหยิบผิดอาฟิเกอร์เออไม่ทัน พระเจ้า หมดเวลาแล้ว โอ้ย ยากจริงวะทุกคนดูดิของเละเทะหมดเลยอะเดี๋ยวเรามาจัดของก่อนดีกว่า อุ้ยจะร้องไห้ โอ้โห ผมว่ามันยากจริงมาทุกคน ไม่น่าไป ไม่น่าไปประเมินค่าพี่เขาต่ำเลยตอนนี้เราได้มาทั้ง common เดี๋ยวเราเรียงเลย common rare ultra โอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วเลยอะ โอ้ โคตรสุดยอดโคตรสุดยอด มาเดี๋ยวเราเรียงของกันครับ โอ้โหเรียงไปก็เท่านั้นว่าผมว่าต้องเพิ่ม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 โต๊ะอะแล้วคือคือเราต้องเอ้ยเดี๋ยวมันหายมันมันหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยหยุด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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเอ็งอย่าอย่าลอยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะขายให้หมด ขายตั๋วก่อนผม ไม่ไหว ไม่ไหวจริง ขายให้หมดครับ ได้ปะเข้ามาได้ปะ นี่เลยครับ โห อ้าวอันนี้คือเข้ากล่องปะ บั๊กหรือยังไงอ่ะ โอ้แล้วของหายไปหมดเลยแล้วเมื่อกี้ดูดิมันล่องลอยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู ผมไม่ต้องเคลียร์ของกันมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันล่องลอยแล้วไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่าไง นะฮะเขาจะกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่น่าไม่น่ากลับแล้วนะครับเออเออ เดี๋ยวมันไว้ไม่ได้แล้วหรอ โอเคครับ โอเคแต่ต้องต้องต้องหยิบหยิบอะ ต้องเอาของเล็กๆอะครับของเล็กๆอะเคลียร์ของครับไม่งั้นไม่ไหว ถามจริง โอ้โห เราต้องเก็บเงินพาครอบครัวเที่ยว รอบนี้เราจะเราจะมีเงินเก็บไปเที่ยวหรือเปล่านั่นสิ <laughs> นี่แค่วันที่สามเองนะ ใช่เราต้อง ต้องเอาไปขายเคลียร์ของครับ โอเคอันไหนอันไหนอันเล็กใส่ได้ใส่ครับ อันไหนใส่ได้ใส่ครับ ไม่ได้แล้วใช่ปะ หมดยัง ไม่ได้แล้วปะ เดี๋ยวปากกาได้ไหมเอ่ย ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคตั้งสติก่อน ไอ้ที่มันหายไปเมื่อกี้คือกลับมาไหม เฮ้ยแซนด์วิชยังอยู่ครับโอ้โหขอบคุณนะ มาจัดร้านกันดีกว่าครับโอ้โห คือแบบ อือหื อยากจะร้องให้มันเป็นภาษาเยอรมัน แต่ร้องยังไงวะภาษาเยอรมัน เดี๋ยววางของที่มันแบบใกล้ๆเคียงกันนะครับ ลักษณะ รูปลักษณ์ขนาดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อ๋อ ตั๋วของเราก็วางที่เดิมเลย เดี๋ยวนะหวีอยู่ประมาณนี้ โอ้โห แล้วมัน คือมันเรียงไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมว่าเจองานยากแล้ว ปีใหม่ก็เล่นพี่เลยเหรอ โหมดยากอ่ะ ฮะ เรา <laughs> เดี๋ยวนะผมเรียงก่อนนะครับ คือแบบลนโคตรโคตรมันยากจริงๆทุกคน เราไม่น่าไปท้าทายอำนาจเขาตั้งแต่ day one เลยอะขอโทษนะ โอ้โห แล้วอย่างเยอะ ตั๋วเยอะมาก แล้วแบบเราจะวางโต๊ะยังไงให้มันไอ้นี่วะ เดี๋ยวก่อนเอาของมาวางแบบตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค to do list อันนี้รองเท้าเนาะ อันนี้แมทริดเดี๋ยวมาเรียงวางกัน เสื้ออยู่ตรงนี้เลยแล้วกันครับ แล้วก็จิวเวลรี่เนาะ แล้วก็วิปเคสแล้วคือแบบของใหม่ที่กำลังจะเข้ามา มันมันมาไวสายพานมันแบบปรึ๊ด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 อะ ไวมาก โอ้เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราอัพโต๊ะมาแล้วก็ต้องรีบรีบจัดจัดใหม่ได้ปะวะ งั้นโอเคเราก็จัดอย่างนี้ไปก่อน ถ้าเกิดว่าโต๊ะเราใหญ่ขึ้นใช่ไหม เอาของใหม่วางมุมขวาเลย โหจะจัดไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนะครับผมขอวางแบบให้มันเห็นให้เราเห็นกันว่า ว่ามันใช่นะ ว่าตรงอยู่ตรงนี้นะ โหยากยาก เดี๋ยวผมขอดึงติ๊กเกอร์ก่อนอันไหนที่ยังไม่ได้ดึง โอเคจำไว้เดี๋ยวเอาสายชาร์จเอาของเล็กๆอะให้มันอยู่ในสายตาเรานะครับจำไว้ก่อน ว่ามีของสิ่งสิ่งนี้นะครับสเปรย์ โอเค เดี๋ยวนะขวดน้ำขวดน้ำมาอยู่ประมาณนี้แล้วกันกระบอกน้ำอีกเดี๋ยวหาไม่เจอครับ เรามีสิ่งนี้ด้วยใช่ไหม มีอันนี้ด้วยมีเดี๋ยวนะเบอร์ผมไม่ไม่โทรละ ยากมากโอเคเดี๋ยวจำไว้นะครับมีอะไรบ้างมาดริดปารีส แบงคอกปาร์คเอเธนลอนดอนโรมเซี่ยงไฮ้มุมไบฮ่องกงดูไบโหไม่ซ้ำกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวนะมีมีบูวิกด้วยเหรอ เนี่ยแล้วพอแบบของมันมันดิ้นกันได้อะดูดิ เนี่ย โอเคครับไปเดี๋ยวขอเช็คสติกเกอร์ก่อนมีครบหรือยัง ก็สะสมกันนะครับอันนี้ใกล้ครบแล้วโอเค ไปครับ ไม่ไหวอัพโต๊ะเลยดีกว่าโอ้ย โต๊ะจ๋า หรือว่า ไม่ได้เข้าไม่ได้แล้วสิเอ้าไม่น่ารีบออกเลยเพราะว่า มันเงินไม่พอจะได้แบบไม่ต้องโดน ไม่ต้องโดนโจรชั่ว เอ้ยออกเข้าไม่ได้แล้วไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย เอาของมาขายก่อน เอาของมาขายก่อน โอเคอย่างน้อยก็เอาของมา ไอ้นี่ครับ อืมหรือว่าเอานี้ก่อนดีแต่ผมยังได้โต๊ะว่ะคือมันไม่ไหวแล้วจริงๆทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ไหวแล้วคือเมื่อกี้ผม อะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องมาเกิดขึ้นกับเรา ในโหมดยากซะด้วยไปลุยกันต่อ หู ผมว่าไม่ได้นะแล้วหลอด angry ยังเป็นของเมื่อวานอยู่ โอ้ my god ผมว่าเราจบสิ้นกันแน่เลยอะ วันที่สี่อะ โอ้โหมันเอาไปหนึ่งร้อยโอ้โหมาทำไมเนี่ยโอ้โห หืม to do อยู่ไหนวะ to do to do อยู่ไหน to do to do ไม่มีผมว่าจบสิ้นกันแน่เลยวันที่สี่แล้วไม่น่าไม่น่าไม่น่าต่อกันได้แล้วมั้งเนี่ยมันมันมันโกรธเกรี้ยวแล้วครับลูกค้าเนี่ยโอ้ รีบเข้ามาครับเอาของของอันไหนที่ที่พี่อยากได้รีบรีบรีบมาอย่างด่วนเลยนะครับสูตรเหรอพี่สูตรอันนี้ป่ะไม่ใช่สูตรอันนี้สูตรอันนี้ครับ เอ เท็น เอ เท็น อยู่นี่ เอ เท็น อยู่นี่ไม่ทันทันปะวะทันปะวะเหมือนทันนะเหมือนทันนะไอโจรทักกระชั่ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเรายังอยากให้เขาโกรธเราหยิบหยิบของในสายพานช้าแค่โดนหักเงินใช่ไหมไม่เป็นไร เออแต่อยากให้ลูกค้าโกรธ เอ เท็น มาใหม่ครับ โอเค โอ้แป๊บนึงนะพี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อไวโอลินอ๋อโอ้ยเหลือนิดเดียวโอ้ยผมหาไม่เจอว่ะ โอ้ยไม่น่าพลาดเลยผมพลาดซ้ำสองอะทุกคน จะอัพโต๊ะที่ตั้งใจไว้แต่แบบไปกดออกจาก shop ก่อนมันก็ไม่ทันแล้วอะ โอ้ยแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมจะหยิบหยิบเงินอ่ะ หมวกบอลไทยไทยอยู่นี่จ้ะ แล้วโอ้ยสักกะชั่วเอ้ย เดี๋ยว insurance baby เร่เข้ามาครับตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนตั้งสติ เอ เท็น อยู่นี่ครับ e-book reader อยู่นี่ครับ ตั้งสติครับทุกคนใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นกันก่อนนะ เอาเอาสนุกสนุกอ่ะพี่ครับผมให้ฟรีไปเลยพี่ T-shirt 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 อยู่นี่จ้ะ T-shirt อยู่นี่จ้าเกมใหม่มาเอ้ยมาแก้วเกมการ์ดมาแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่มีเวลาถูไอ้นี่เลยอะนั่นนะพี่เอาเชียงไฮ้เชียงไฮ้เชียงไฮ้นี่อันใหญ่ๆเลยแฮบัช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 อันนี้ได้ป่ะมูดเด็ดไม่ได้อะโอ้ my god มันโอ้ยเดี๋ยวแรงโน้มถ่วงมันไม่มีอีก โอ้ยอัมสเตอร์ดัมอัมสเตอร์ดัมอัมสเตอร์ดัมสีนี้โอเค เอ เท็น มาอีกแล้วครับ เอ เท็น T-shirt มาอีกแล้วอ๋อยามาอีกแล้วรถของเล่นเหรอครับรถของเล่นอยู่ไหนวะเหมือนยังไม่มาวะพี่คือเราแบบ don't have แล้วเขาโกรธด้วยนะเว้ยแบบว่ามันค่าความโกรธก็ขึ้นน่ะเดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นว่า ไม่เห็นแล้วจริงๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโดนลบโดนลบไม่โกรธใช่ไหมโดนลบไม่เป็นไรงั้นผมไม่เอาของเพิ่มแล้วผมไม่เอาของเพิ่มแล้วผมเอาของให้ลูกค้าก่อนนะครับ เออเฟรมตกบ่อยมากเดี๋ยวนะอุ้ยเมื่อกี้เหมือนมีดาวใหม่สติกเกอร์ใหม่ งั้นเดี๋ยวเราจะ รอให้จบวันนี้เลยแล้วกันใกล้แล้วครับยี่สิบวิอดทนไว้ ของยอมโดนหักเงินยอมโดนหักเงินนะเดี๋ยวนะผ้าพันคออยู่ไหนอะ มาต้องเล่นสูตรนี้ เดี๋ยวขออะไรให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนเดี๋ยวขอ up skill up อะไรก่อนนะเออเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน โดนหักเงินเดี๋ยวนะเดี๋ยวโดนหักอีกว่าเอาเอาเข้ามาก่อนก็ได้เอาเข้ามาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวไม่มีเงินซื้อโต๊ะมุมไบสีอะไรวะมุมไบไม่มีพี่มุมไบอยู่ไหนวะ หมดเวลาพอดี โอ้ยสองพันเก้าใช่ไหม ขายของ ขายของ โน้ตบุ๊กอยู่ไหน สามร้อย โทรศัพท์ร้อยเจ็ดสิบใช่ปะ แล้วก็ของเล็กๆครับ ยัดไปให้หมด ยัดไปให้หมด วางไม่ได้อีก ถึงที่มันมีช่องอยู่ทำไมไม่ให้ผมวางอะพี่เนี่ยเออมันวางได้ credit card เนี่ยวางมุมนี้ได้เออกล้องอะ กล้องเท่าไหร่อะ แต่มันมันมันวางไม่ได้นะครับอันนี้วางได้นะครับเอาของเล็กๆเลยแล้วกัน โอเคกุญแจมา เคลียร์ของ นะครับอืม ปวดหัวมาก ปวดหัวมากจริงๆ โอ้โห โคตรยากอะ่ะคือได้เห็นถึงความต่าง ไปครับ ซื้อโต๊ะเลยไม่ไหวแล้ว ขอโต๊ะเลย โต๊ะมาจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ โอ้โห ต้องขาย นะครับในขณะนี้ มาเหมือนเดิมเลยร้อยหกสิบเก้า ร้อยหกสิบเก้าอันนี้ขายไปเลยครับขายไปเลยของพวกนี้ ถึงจะเป็นของจิ๋วๆแล้วก็เคลียร์ของอะนะครับก็ถือว่าเอามาขายได้เงินอยู่ ไม่มากก็น้อย เออแต่โคตรน้อยเลย ฝากกดไลค์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะร้องไห้มาวันที่ห้า ไอ้โจรสักกะชั่วเดี๋ยวนะโต๊ะเราใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย เหมือนเหมือนยังยังเล็กอยู่เลยนี่มางั้นของใหม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องต้องรีบรีบจบวันนี้ให้ไวที่สุดรีบจบรีบจบแล้วเราก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนของเลื่อนของอันสายชาร์จอยู่ไหนวะสายชาร์จอยู่อยู่นี่ครับพี่อยู่นี่ครับแท็บเล็ต to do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  อยู่นี่ไอ้โจชั่วไอ้ทักชั่วไอ้ชักชั่ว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 เว้ยชักชั่วเอ้ยโดนลบเงินโดนลบเงินจะติดลบแล้วเนี่ยมาพลาสติกพลาสติกพลาสติกอันนี้ครับพี่อะไรเหรอพี่เอาเอาอันนี้ไปแล้วกันเอาอันนี้ไปแล้วกันไปแล้วกัน เฮ้ยไปแล้วกันไปแล้วกันเอา T-shirt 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 อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เอ เท็น เอ เท็น อยู่นี่ครับโอ้ winter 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 อยู่นี่ winter อยู่นี่โอเค thank you thank you เดี๋ยวนี้แอบไว้อันใหญ่ๆไว้ตรงนี้ก่อนใหญ่ๆไว้นี่ก่อน เฮ้ยไม่ทันเว้ยอันนะขวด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 ยาขวดยาเดี๋ยวนะถ้วยอยู่ไหนพี่ถ้วยเหมือนไม่ไม่มามั้งไอ้โจรช่วยอยู่ไหนสเปรย์สเปรย์สเปรย์เออ นิวยอร์กก็มา water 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 อยู่ไหนวะ water อยู่ไหน water อยู่เฮ้ยไม่ทันนี่ งั้นเอาเหมือนเดิมสูตรเดิมก่อนสูตรเดิมก่อนครับสูตรเดิมก่อนสูตรเดิมก่อนไม่ทันนะพี่ผมขอโทษป่ะ ไม่ไหวจริงๆว่ะ โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปมีป่ะ มีป่ะยังไม่มาพี่เดี๋ยวนะแว่นแว่นแว่นยังไม่มีป่ะ โอ้โห ยากจริง เอาอีกมา เราต้องอย่าท้อครับมาลุยกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อนครับขยับก่อนขยับของพวกนี้ก่อนนี่ไงเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย Fairy Tale Book Fairy Tale Book Fairy Tale มันยังไม่มามั้งครับเนี่ย Top Secret File Top Secret File เดี๋ยวนะ Insurance Insurance อยู่นี่ครับผมยังไม่ได้เซ็นลายเซ็นให้นะพี่ผมยังไม่ได้เซ็น Fairy Tale Book อยู่ไหนวะ Fairy Tale Book อยู่ไหนไม่มีวะพี่ผมหาไม่เจออยู่นี่ป่ะอยู่นี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงไอโจรชั่วไอสักกะชั่วเอ้ยปากกา เดี๋ยวเอามาก่อนเอามาเอาไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้เจอไม่เจอมุมใบมุมใบสีแล้วครับทุกคนมุมใบสีส้มสีส้มโอเคหมวกหมวกหมวก hoodie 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 อยู่ไหนวะ hoodie อยู่เอ่อ hoodie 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 อุ้ยไม่อยู่ hoodie มาตั้งสองคนเราไม่ยอมหรอกนะ วันที่ห้า วันที่สามเรา เราผ่านวันที่สามมาได้วันที่ห้าเราต้องผ่านได้เด้ ทุกคนโต๊ะเราใหญ่ขึ้นเลยเว้ยเอาไปเคลียร์ของเคลียร์ของเคลียร์ของไอ้โจรสักกะชั่ว ไอ้สักกะชั่วเอ้ยมันห้าห้าอะไรเล่าห้าห้าอะไรเล่าสลามอยู่ไหนสลามอุ้ยของมันไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้วมันเนี่ย ติดลบแล้วมั้งเงินติดลบแล้วมั้งเนี่ย เงินติดลบปลั๊กอยู่ไหนวะปลั๊ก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 แล้วสายชาร์จอยู่นี่พี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ลอนดอนลอนดอนลอนดอนอยู่ไหนเด้อลอนดอนเว้ยโอเคดูไบดูไบยูคาลิปตัสยูคาลิปตัสยูคาลิปตัสสีเขียวสีเขียวยังไม่มีพี่ไม่มีมันเอาเงินไปมันเอาเงินไปหมดแล้วไม่มีเงินเหลือแล้ว เฮ้ยโจรชั่วเอ้ย sunscreen sunscreen อยู่นี่ป่ะโอ้ my god โอ้ยไอโจรชั่วอุ้ยกดโดนอะไรเนี่ยกดโดนอะไรกดโดนอะไรโจรชั่วสลามสลามเดี๋ยวนะหลอดแองกรี้ไปถึงไหนแล้วอ๋อหลอดอยู่นี่ครับเอาของสนุกสนุกไปพี่เออพิกเกิลจ้าเฮ้ยมันมันลอยไปนู่นแล้วอีเซกอีเซกอีเซก